อืมน้ำตาแตกเลยเหรอ
โอ้ย ใช่จังหวะที่เขาแบบว่า
อืมซึ้ง
ร้องทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เหมือนเป็นการบอกลาไกลๆเนาะ
ไป ใช่แบบเช็ดน้ำตาให้ลูกร้องทำไมโอ้แบบมันบีบหัวใจอ่ะ
อืม
นั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นแล้ว นี่ขนาดดูรอบสองนะนี่คือแบบ เออมันเป็นฉากที่แบบ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยคือทุกคนทั้งสองคนคือแบบว่า เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยวมากแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องลูก
ใช่ อืม
แม่น่ะถึงจะแบบเห็นเป็นแบบนั้นแต่ว่าแกคือแกก็ถึงแกจะพูดไม่ดีกับเว่ยอิงแต่ก็เห็นไหมคือแกก็แบบ
อืม
ถ้าแกไม่รักเว่ยอิงอ่ะ
จะต้องปล่อยไว้นั้นใช่
ใช่แกต้องแบบเอ้ยไปช่วยดิไปปกป้องดิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะแบบ
ใช่อันนี้ก็
เอออันนี้คือเขาให้ไปด้วยกันเลยกับเจียงเฉิงแล้วก็ฝากฝากฝังเลยว่าดูแลเจียงเฉิงให้ดีคือเหมือนฝากอันยิ่งใหญ่ไปเลยแล้วพ่อก็
ใช่ อืม
ดูแลเจียงเฉิงกับอะไรนะกับศิษย์พี่ด้วยนะฝากฝังเว่ยอิงแบบตบบ่าเลย
อืม ฟังเหมือนกัน อืม
แล้วเว่ยอิงก็คือเนี่ยแหละเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาอาจจะต้องมีเป็นความรับผิดชอบใหญ่หลวงของเขา
ใช่
ใช่แต่คือเรายังไม่รู้นะทุกคนว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะอันนี้เราจะยังไม่พูดถึงในในใน
อืม
อี พี หน้าใน part หน้าแต่ว่าเราเอาตอนนี้ก่อน
ใช่ ไม่ ไม่แน่ พ่อกับแม่อาจจะชนะก็ได้หรือยังไง
ใช่อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เราไม่รู้เพราะว่า
อืม
บางทีเนี่ยอย่างเห็นอย่างที่เห็นคือแม่ก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ
ใช่
แม่มีทุกทุกทุกยันด้วยนะ
แล้วก็ฝ่ามือ
เห็นไหมอืม
อะไรนะ
สลายจินตัน
ต้องเก่งมากอะ เพราะพ่อได้ยินชื่อปุ๊บก็แบบ
เออ
อื้อฮือ
ตกใจ
เอาลูกมัดสามคน ส่ง ส่งใส่เรือไปเลย ก็โอ้โห แสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะมีฝีมือที่ อืม ถูกกล่าวขานมา
ใช่คือแบบคือคนเรียกคนเลือกที่จะเรียกฉายาเขามากกว่าชื่อเขาอะเขาชื่อเวินจิวหลิวแต่ว่าคนจะเรียกเขาว่าฝ่ามือสลายจินตัน
ใช่ แต่แต่ชื่อเก่าชื่ออะไรนะ เจ้าอะไรสักอย่าง
เจ้าเจ้าหลิวจิ๋วจิ๋วหลิวนี่แหละมั้ง
อืม อืม มาจากตระกูลเจ้า
เจ้าจิ๋วหลิวแหละเพราะว่าเขาชื่อจิ๋วหลิวพอเขามาอยู่ตระกูลเวินเขาก็เป็นเวินจิ๋วหลิว
อืม อืม เป็นคนที่ทะเยอทะยานเหมือนไอ้คนนั้นเลยอะ
อืม
ที่อยู่ ที่ไปเอาเหล็ก
เสียเสียยางเหรอ
ทมิฬ ใช่
อ่าเป็น
คล้ายๆกันเลยอะ เหมือนออกออกจากตระกูลนั้นแล้วมาอยู่ตระกูลนี้
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
อืม
โอ้ยทุกคนแบบบีบหัวใจเหลือเกิน เป็นไง เป็นแบบจังจังหวะเมื่อกี้เป็นความรู้สึกไงอันนี้ในมุมมองผู้ชายเขาดูผู้ชายเขาก็อาจจะบ่อน้ำตาลึกกว่าผู้หญิงผู้หญิงมันก็จะ
ใช่ก็ ถามว่าซึ้งไหม มันก็ซึ้งแหละ
มันจะเป็นจุกๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็ซึ้งอยู่
ซึ้งกับความรักของพ่อกับแม่ที่มีให้ลูก
ใช่
อืม
สุดท้ายแม่ด่าด่าด่าไป แต่สุดท้ายก็รัก
ใช่
ลูกมากๆอ่ะ
ใช่แล้วเขาแบบว่าเขาไม่ยอมให้คนนั้นมาสั่งเขานะคือครั้งแรกที่เขาตีเว่ยอิงอาจจะตีด้วยการสั่งสอนแหละ
อืม อืม ดีไม่ดีอาจจะโกรธด้วยที่ถูกจี้ปมเรื่องนั้นก็เลยตีตีเฉยนี่แหละ
ใช่ใช่ก็เลยตีตีแต่ว่าคนนั้นพอไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะตระกูลเวิร์นนะพอมาพูดแบบต้องทำอีกต้องอย่างนั้นอย่างนี้อีกเหมือนมาชี้สั่งเขาเออเขาเป็นเป็นผู้หญิงที่
อืม อยากให้ เอออยากให้ตัดแขนอะไรเงี้ย
fierce อยู่แล้วไงเขาไม่ชอบให้ใครมาสั่ง
ใช่
เธอเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันให้ฉันทำอะไรในบ้านของฉันอะไรเงี้ยเราจะมาใช้ฐาน
อืม อืม
อ่ามาใช้อินเมืองเนี่ยเป็นฐานทัพของตระกูลเวิร์นอีกเขาก็เลยโกรธมาก
ใช่
ใช้บ้านเขาไง
อืม ที่ก็ที่ของของแม่เนาะ
ที่ของเขาใช่ของเขาพื้นที่ของเขาที่จะมาใช้เป็นฐานทัพเหมือนกับไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไปเป็นทาสเหรอไม่ใช่เชิงทาสอาจจะเป็นแบบ
อืม เป็นป้อมปราการอะไรสักอย่าง
แล้วคนในตระกูลเจียงก็จะต้องไปเป็นทาสของของตระกูลเวิร์นน่ะเป็นแบบอยู่ใต้เบี้ยน่ะเขาก็เลยไม่ยอม
อืม อืม เนาะ แล้วมั่นใจเกินอะที่เดินเข้ามาขนาดนี้ แล้วมานั่งแบบนั่งที่
อืม ใช
เออ่ ไร้ โคตรไร้มารยาท ก็เลยโดน
ใช่โดนเหยียบหน้าไปเลยสมน้ำหน้าไหมเออ
คนใช้ เออโดนสั่งสอน โอ้วันนั้น
อู้แรงนะ
ใช่
พี่ยินตกใจเลยใช่ไหม
ตกใจเลยแบบ
ตอนบิวดูครั้งแรกทุกคนบิวตกใจเหมือนกันแบบสะ
เหยียบหัว
เออเหยียบหัวสะใจมากเอาจริงๆคือเราแบบแอบสะใจนิดๆมันก็ควรโดนปากมันเป็นแบบนั้นอ่ะเออ
อืม อืม แม่นี่เจ๋ง แม่
แม่เจ๋งมากคือแบบ
ทั้งเจ๋งทั้งเถื่อน
ประทับใจคุณแม่มากฉากนั้นคุณแม่คือแรงได้ใจนะสายตาแม่คือแบบ
อืมใช่ อืม
จิกอะไรของเธอ
นี่แหละ
สองคนนี้ไม่ใช่คนใช้ของฉันเขาเป็นเออเขาไม่ใช่คนใช้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เก่งนะสองคนนั้น
มันจะเหมือนมือซ้ายมือขวานะ
เออ ใจเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาเลยอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กเขาคงสอนวิชาให้อะไรเงี้ย
ใช่ เพราะวิชาแท้ก็เห็นใช้อยู่ สองคนนั้น
อืมใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้คือมอบแส้นั้นให้กับเจียงเฉิงแล้วนะคะทุกคนแส้
อืม ใช่
จือเตี้ยนอะไรสักอย่างที่เป็นงูซึ่งมีพลังมหาศาล
อืม
และเราก็อาจจะเคยเห็นตอน อี พี หนึ่งที่เจียงเฉิงใช้ฟาดฟุบ
เออว่ะ
อาจำไม่ได้ใช่ไหมอันนี้แหละเขาเรียกแส้จือเตี้ยน
เออ ที่ย้อน เอ๊ย ที่อนาคตใช่ไหม สิบหก ปี ที่ใช้ตอนเจอพระเอก
ใช่ ใช่ตอนใช้ตอนเจอเว่ยอิง
อืม เว่ยอิงตอนอยู่ในร่าง
ที่ใช่ตอนที่เขากำลังสงสัยอยู่ว่าเป็นใครกันแน่เขาก็เลยใช้แส้ตี้แต่ว่าเว่ยอิงก็ไม่เป็นไรเขาก็เลยอ๋อ
อืม ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่หรอเพราะว่าถ้าคนที่เป็นวิญญาณหรืออะไรเจอจะต้องตายไปแล้วสลายร่างไปแล้วอันนี้เขายังไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยเออนั่นแหละอันเดียวกันนะคะทุกคน
ใช่ อืม หรือว่าที่ไม่สลายเพราะคำสาปยังติดอยู่ ก็เลยวิญญาณก็เลยไม่สลาย อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะคะเดาๆไปก่อนเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในสิบหกปีย้อนหลังอยู่
ใช่
ยังไม่กลับไปปัจจุบันปัจจุบันมันยังค้างอยู่ตอนที่เขาล้มอยู่ตรงนั้นอยู่เลยที่เขาแบบ
ใช่ แสดงว่าปัจจุบันเนี่ย ก็คือเขาเรียกกุ้ยเหวยเซียนว่าเซียนแล้ว ก็คือเก่งไปอีกระดับหนึ่งเลยใช่ไหม?
ใช่เขาเป็นเซียน
อืม
ตอนนี้คือคนที่เป็นเซียนก็คือคนที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กเซียนก็คือมีเจียงเฉิงมีพวกเว่ยอิงหลานจ้าน
อ๋อ คือเป็นเซียนอยู่แล้ว
ใช่เขาเป็นเซียน
อืม นึกว่าแต่แบบไปเก่งแล้วค่อยเป็นเซียน อะไรงี้
ตระกูลเซียนตระกูลเซียนคือตระกูลที่มีการฝึกการอะไรมาไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเหมือนเขาน่าจะแบ่งเลเวลมั้งชาวบ้านอะไรเงี้ยอ่ะชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีวิชาแล้วก็เซียนก็คือคนที่มีวิชา
อ๋อ อ๋อ
เขาก็จะเรียกเซียน
อ๋อ เป็นผู้บำเพ็ญตนฝึกฝนวิชา
ใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วเซียนก็จะมีแบบเซียนตระกูลเล็กตระกูลใหญ่ด้วยนะอย่างถ้ากลุ่มเราเนี่ยพวกเว่ยอิงเอ่อหลานจ้านเขาจะเป็นเซียนตระกูลใหญ่ตระกูลใหญ่มีสี่ตระกูลไงตระกูลใหญ่สี่ตระกูลก็คือตระกูลเวิน
อืม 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 จิน
ตระกูลจีนอ่ะแล้วก็ตระกูลเจียงแล้วก็ตระกูล
หลาน
หลานเออมีสี่ตระกูลใหญ่ อ่ะครบยังอ่ะไม่มีห้าตระกูลใหญ่สิอีกตระกูลหนึ่งคือตระกูลเนี่ยไง
เออเนี่ยเนี่ย
เออแต่ที่เขาจะรวมกันปราบเวิร์นก็คือสี่ตระกูลใหญ่
อ๋อ
อ่าสี่ตระกูลใหญ่นี้จะรุมปราบเวิร์นที่เขาจะไปนัดเจอกันที่หลันหลิง
อืม
ใช่นั่นแหละ
โคตรเข้มข้น
เข้มข้นมากทุกคนคือเรื่องราวเนื้อหามันจะค่อยๆแบบเนี่ยพี่ยินก็จะเริ่มจำได้แล้วจากแรกๆอาจจะแบบว่าซีเรียสเครียดนิดนึงว่าจะจำได้ไหมชื่อตระกูลชื่อคนอะไรเงี้ยพอดูไปเรื่อยมันจะค่อยๆจำได้เองนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสดูไปเรื่อยมันจะค่อยๆจำเนาะโอเค
อืมใช่ใช่ อืม มันสนุกมาก
มันมันมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อกันกัน
อืม
อี พี หน้ายาวๆนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกคนไปดูคลิปเต็ม
อืม ใช่
วิดีโอของเรื่องนี้เต็มๆเลยคือที่ WeTV นะคะ
ใช่
ดูเรื่องราวต่างๆให้มันละเอียดไปเลย
อืม โดยเฉพาะ อี พี นี้โอ้โหซึ้งมากต้องดูเก็บรายละเอียด
ใช่ดูแล้วดูย้ำดูย้อนก็ยังซึ้งทุกๆครั้งนะคะทุกคน
ใช่ สายตาตัวละครแต่ละอืม
สื่อดีมาก
ใช่น้ำตาแบบโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่ดีมากนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะในการทำ อี พี จะต่อไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วเจอกัน
อ่าโอเค อี พีหน้า
ใน อีพี หน้า
จ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ